สวัสดีเพื่อนๆชาว SAOVS กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกในส่วนของที่ว่าสำหรับคนเล่นสายฟรีและอยากมีตัวละครครบแบบทุกตัวนั่นเองนะ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาคุยก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราจะต้องมีเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมต้องไล่เป็นข้อๆก่อนนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยไปที่ R member ก่อนนะ แล้วทีนี้เราต้องดูตัวละครของเราอะฮะว่าจัดทีมอะ ว่ามีครบทุกธาตุแล้วหรือยังที่ผมแนะนำก็คือต้องเป็น SSR เท่านั้น ย้ำนะ เท่านั้นด้วย หลังจากนั้นเนี่ยตี้มันสามารถจัดได้อยู่ 5 รูปแบบเห็นไหม ทีนี้ดูขวาบนนี่ครับผมเขียนคำว่ารวมอยู่ รวมก็หมายความว่ามีครบทุกธาตุอันนี้คือตี้แรกนะครับ ตี้ที่2เห็นป่ะอันนี้คือเป็นตี้ของกิจก็คือกิจกรรม ก็คือเราเอาไว้เล่นอีเวนต์นะครับอีเวนต์ก็ใช้ตี้นี้ ต่อนะ ต่อมาครับทำเป็นการแบ่งนะครับไฟน้ำลมอย่างละตี้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นแล้วครับเนี่ยคือผมมีครบแล้วเห็นป่ะไฟครบ ต่อครับน้ำครบน้ำข้อดีคือมันมีฟรีให้มา2ตัวนะครับหรือว่าจะเอายูกิโอออกก็ได้ถ้าใครไม่มีนะครับเปลี่ยนเป็นคิริโตะ ก็ได้นะครับที่เป็นดาบฟ้าได้เช่นกันนะครับต่อมาครับ ก็เป็นลมลมผมก็มีครบเอาง่ายๆว่าตัวละครผมมีครบทุกตัวยกเว้นอลิสตัวเดียวเท่านั้น ทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาคุยต่อว่าหลังจากที่เราได้ตี้ครบแบบนี้แล้วอะครับ เราต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าเกมนี้สิ่งที่หายากมากที่สุดก็คือเพชร ดังนั้นหลังจากได้ครบแบบนี้แล้วคำแนะนำนะครับไม่ต้องสุ่มอีกเลย หยุดไปเลยครับหยุดจนกว่าจะมีการการันตีหมายความว่าไม่ต้องสุ่มจนกว่าจะมีการันตีครับบางคนอาจจะงงเช่นเดี๋ยวผมมาที่เฟ้นหาคือการสุ่มกาชานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมอยากให้ดูอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยก่อนที่จะเข้าเรื่องจะได้เข้าใจ เห็นภาพตรงกัน เดี๋ยวเรามาที่ตู้อันล่าสุดเลยไปที่โอกาสได้นะครับ ทีนี้เรามาดูโอกาสนะครับเห็นป่ะคิริโตะชุดดำอาซึนะทุกตัวที่เป็น SSR ก็ยังอยู่ในนี้ เข้าใจความหมายผมไหมครับทุกตัวยังอยู่เหมือนกันแค่ว่าไอ้ตู้นี้มีโอกาสได้อลิสกับยูจิโอมากขึ้นแค่นั้นเองแต่ทุกตัวมีครบตั้งแต่ตู้แรกครับตู้แรกเดี๋ยวเราไปดูตู้แรกกันบ้าง เห็นป่ะ เห็นไหมเห็นไหมอลิสไม่มีเห็นไหม แต่มีโอกาสได้คิริโตะกับลิสเบธมากขึ้น งั้นหมายความว่าไอ้ตู้ใหม่ๆที่มันจะเข้ามาครับไอ้ตัวละครเช่นอย่างอลิสหรือยูจิโอมันก็จะไปด้วย เข้าใจความหมายผมเนาะนั่นแหละก็หมายความว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะมีตัวละครอะไรมามันก็จะมีอยู่ในตู้ทั้งหมดยกเว้นนะครับอันนี้มันเป็นของค่ายบันไดซึ่งมันเป็นไปได้สูงมากๆเช่นตัว Limited อย่าง The Movie มันกำลังจะเข้ามาประมาณวันที่7วันที่8เนี้ยถ้ามามันอาจเป็นไปได้ว่ามาแค่ตู้เนี้ยตู้เดียวเท่านั้นถ้ามีตัวละคร SSR ตัวไหนที่มาตู้เดียวแบบ Limited ต้องมีเอาไว้เพราะส่วนใหญ่มันเป็นตัวที่ สำคัญนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ตัว limited เนี่ยคุณก็เก็บเพชรไปเลยไม่ต้องสุ่มจนกว่านะครับวันใดวันหนึ่งที่มีการันตีเพชรนั่นเองมีการันตีหมายความว่าสมมติถ้าเราสุ่มมันเนี้ยไป10รอบจะสามารถเลือก SSR ได้1ตัวสมมตินะครับสมมติหรือว่าครบ10รอบปุ๊บมันแถมให้เลยตัวหนึ่งแน่ๆอะไรแบบเนี้ย คุณค่อยเอาเพชรเหล่านี้ไปสุ่มวันนั้นและในวันนั้นน่ะคุณก็จะมีโอกาสได้ตัวละครพวก SSR ก่อนหน้านี้ที่มันมีทั้งหมดอย่างตอนเนี้ยผมไม่มีตัวอลิสใช่ไหมซึ่งผมก็มีเหตุผลที่ผมสุ่มเนี่ยเพราะผมอยากได้ UGO แล้วผมก็ได้แล้วนะครับ อ่ะพอผมได้เสร็จปั๊บเนี่ยผมก็เอาง่ายๆว่าตีมันครบอย่างที่เห็นไปแล้วเนาะพอครบเสร็จปั๊บเนี่ยอ่ะผมต้องเอาให้ดูก่อนนะ เนี่ยทั้งหมดมันมีอยู่ 10 ตัวแล้วที่ผมมีนะครับแต่ทั้งหมดมันมี11ใช่ไหม เนี่ยผมหาแค่อลิสผมก็ไม่ต้องสุ่มอีกเลยครับหลังจากนี้คือหยุด จนกว่าจะมีการันตีเช่นอย่างมีตัวใหม่ๆมาแล้วแบบ เฮ้ยมันต้องมีหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่าเกมมันยังไม่มีโหมด Battlefield หรือการต่อสู้ arena กันเองอ่ะดังนั้นผมเลยไม่สามารถบอกข้อมูลได้ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยคุณต้องมีนะตัวเนี้ยเอาไว้แก้ทางตัวนู้นนะอะไรแบบเนี้ยผมยังให้ข้อมูลส่วนนี้ไม่ได้จนกว่าจะมี arena แล้วผมก็จะทำการเล่นในตอนนั้นถึงจะตอบได้อ๋อตัวนี้แม่งดีว่ะมันเหมาะสำหรับ PVP นะแต่อย่างตอนนี้ชัดเจนแล้วชินอนเนี่ยเหมาะสำหรับในการลงด่าน อันนี้แน่นอนแบบแน่นอนแทบจะไม่ต้องมีอะไรพูดเลยอ่ะคือมันดีมากๆในด่านนะครับ แต่อย่างไอตัว PVP ตัวไหนดีอ่ะผมยังตอบไม่ได้ซึ่งผมคิดว่าไอตัวที่มันแถมมาเนี่ยอาจจะไม่ดี อย่างไอตัวเนี้ยลิสเบธก็ skill สั้นผมก็เลยมองว่า PVP อาจจะไม่แรงอีกอย่างคิริโตะก็แบบอย่างคิริโตะดาบไฟเนี่ย มันก็ skill นานเกินไปถ้าถามผมนะ อย่างยูจิโอะเหมาะไหมผมมองว่าเหมาะทำไมล่ะเพราะมันตีทีเดียวมีโอกาสแช่แข็ง แล้วมันตีแค่แบบทีเดียวแล้วหยุดไงมันไม่ใช่แบบ combo ยาวๆรัวๆเนี่ยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าหลังจากถ้าใครมีตี้ครบแบบนี้นะครับหยุดการเติม เรื่องพูดผิดหยุดกาชาไปเลยนะครับจนกว่าจะมีการการันตีหรือว่ามี Battlefield ก่อนวันนั้นน่ะเดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกอีกทีนึงว่าตัวไหนเหมาะกับตัวไหนตัวนี้คุณต้องมีนะเพื่อเอาไว้เล่นแล้ว ไต่ rank แบบสบายหรือเดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีนะครับแต่ว่าช่วงนี้เห็นนะผมมี900เพชรแล้วหลังจากนี้ผมอาจจะไม่ได้ใช้อีกเลยนะครับซึ่งหยุดเลยเนาะเดี๋ยวมีคนถามต่อว่าไอ้ Battle Pass เนี่ยเติมดีไหมผมตอบแบบนี้ ไอ้การ์ดเนี่ยมันดีการ์ดเนี่ยโคตรดีเลยนะครับและแถมถ้าเติมเนี่ยได้ UGO 5 ดาวด้วย งงไหมคือได้5ดาวเลยอ่ะทันทีและ UGO เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเล่นได้ใช่ไหม นั่นแหละครับก็แปลว่าดีนั่นแหละคือความหมายเนาะดังนั้นอันนี้คุ้มไหมคุ้มแต่เหตุผลที่ผมยังไม่เปิดเนี่ยเพราะว่า มันมีเวลาถึงตั้งสิ้นเดือนนะครับ ผมเลยไม่รีบ ผมอาจจะไปเปิดตอนเดือนว่าวันที่20 25อะไรเงี้ย คือผมจะดูตัวละครแล้วแบบเดือนนี้อาจจะมี Battlefield และอาจเอา UGO ไปลงก่อน เอ้ย มันเล่นได้ไหม สมมุติถ้ามันเล่นได้ก็ยอมเติมเอา 5 ดาวเลย แต่ถ้าไม่ได้ก็อาจจะไม่เติมเลย อะไรแบบเนี้ย ผมดูอนาคตแล้วค่อยเติมก็ไม่รีบนั่นเองนะ อ่ะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังชั่งใจว่า เอ้ย ตู้ใหม่มาจะสุ่มตัวนู้นตัวนี้ดีไหมเนี่ย ถือว่าคลิปนี้เป็นคำตอบไปเลยนะครับ ว่าถ้ามีครบตามนี้ไม่ควร แต่ถ้าไม่มีล่ะ ถ้ายังไม่ครบอ่ะ เอาง่ายๆว่ายังไม่ครบสีอ่ะ ผมก็แนะนำว่าสุ่มไปเถอะครับ สุ่มจนกว่าจะมีครบเพื่ออะไร เพื่อให้คุณเล่นสบายไง อ่ะ มีอีกนิดนึงก่อนจบนะครับ คือเราต้องมาคุยก่อน กิจกรรมแรกเนี่ย มันตัวกีมไอ กีมไอเนี่ยมันเป็นธาตุสีเขียว ถูกไหม ไอเนี่ย ธาตุไฟ ต่อไปต้องเป็นธาตุอะไร ลมแง่แง่ก็รู้อยู่แล้วว่าธาตุลม ธาตุลมก็ใช่ไหมล่ะ เอ้ย ต่อไปมันต้องใช้ธาตุลมในการเล่น ก็เนี่ยธาตุไฟไปแล้ว ธาตุน้ำไปแล้ว ต่อไปต้องเล่นธาตุลม เนี่ย คือมัน เดี๋ยวมันจะวนลูปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ดังนั้นผมเลยบอกว่าคุณต้องมีให้ครบทุกสีก่อน แต่บางคนอาจจะแบบ ถ้าได้ตัวหน้าตู้มันจะมีโบนัสให้นะ ไต่แรงนะครับ แต่ว่าถ้าใครเครียดเรื่องไต่แรง ไอ้แรงตรงเนี้ย งั้นคุณก็ต้องมีนะครับ เพราะว่ามันต้องได้โบนัสนะเนาะ ถ้าโบนัสไม่ได้มันก็ไม่คุ้ม เนี่ย อย่างเงี้ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ต้องมีทั้งอลิสและยูจิโอแล้วต้องมีการ์ดอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากตามก็ตามนะ แต่ส่วนตัวผมไม่ตาม ผมมองว่าเพชรสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดครับ ไว้ไปสุ่มในตอนที่มันการันตีหรือตัวแบบที่มันจำเป็นดีกว่าเนาะ สำหรับเล่นเกมของบันไดมาหลายเกมแล้ว มันน่าจะเป็นแนวนี้แหละ อ่ะ ก็จบคลิปแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ในการเล่นชาว SAOVS